สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงความปังของลิซ่านะครับความฮอตไม่ไหวของลิซ่านั่นเอง วันนี้เนี่ยเป็นวันแรกของคอนเสิร์ตที่ HONG KONG นะครับและลิซ่าเนี่ยก็คือขนชุดใหม่ขึ้นคอนเสิร์ตกันรัวๆเลย ตั้งแต่ชุดที่ลิซ่าเนี่ยใส่ชุดสีชมพูใหม่นะครับเป็นชุดรวมเป็นชุดประจำคอนเสิร์ตนั่นเอง ชุดนี้ก็มีความเปลี่ยนใหม่ขึ้นมานะครับ มีความเป็นนักรบสาวขึ้นมา เซ็กซี่มากๆ และก็เข้ากับหุ่นของลิซ่ามากๆเลย โชว์ให้เห็นถึงหุ่นสัดส่วนทองคำของลิซ่าแบบว่าเลิศมากๆ ชุดนี้บลิงเห็นตอนแรกก็คือกรี๊ดกันเต็มไทม์ไลน์ทวิตเตอร์เลยบลิงไทยเนี่ยก็แอบน้อยใจนิดนึงนะครับว่าทำไมทำไมลิซ่าไม่เปลี่ยนชุดนี้ในที่คอนเสิร์ตประเทศไทยเป็นแบบที่แรกไปเลย อยากจะเห็นมากๆ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ในวันนี้อย่างน้อยก็ได้เห็นแล้วว่าลิซ่าเนี่ยเปลี่ยนชุดใหม่แล้วปังขนาดไหนนะครับ แต่ว่านอกจากชุดคอนรวมที่เป็นชุดคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งชุดนะครับที่ลิซ่าเปลี่ยนใหม่ด้วยนั่นก็คือชุดใน solo stage นั่นเอง วันนี้เนี่ย solo stage วันแรกของลิซ่าที่ HONG KONG มาในชุดสีชมพูนะครับที่เป็นเสื้อเกาะอกด้านในกางเกงขาสั้นด้านนอกนะครับแล้วก็มีคล้ายๆกับคาร์ดิแกนเนี่ยทับอยู่ด้านนอกด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นชุดสาม layer สามชิ้นที่สวยแล้วก็น่ารัก หวานซ่อนเปรี้ยวมากๆเลย ยิ่งมาเจอกับทรงผมและการแต่งหน้าของลิซ่าบวกกับการเต้น performance ต่างๆบนเวทีแล้วเนี่ยแฟนๆบอกว่าเห็นแล้ว อดใจไม่ไหวที่จะต้องกรี๊ดจริงๆเพราะลิซ่าเนี่ยเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้มากๆเลยในลุคนี้นะครับเป็นลุคหวานซ่อนเปรี้ยวที่เด็ดแล้วก็เปรี้ยวเข็ดฟันไปเลย นอกจากนั้นเนี่ยยังมีอีกหนึ่งชุดนะครับที่ไม่ได้เปลี่ยนใหม่แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยน detail เล็กน้อยนะครับ แต่ก็เผยให้เห็นถึงหุ่นของลิซ่าได้ดีมากๆเลย วันนี้ลิซ่าเนี่ยเขาแซ่บเกินต้านจริงๆนะครับในคอนเสิร์ตวันแรกที่ HONG KONG แต่ว่าก็ยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักเนี่ยบนคอนเสิร์ตอีกด้วยหนึ่งเลยก็คือทรงผมโดนัทของลิซ่านะครับที่มีความมัดจุก และโดนพี่จีซูเนี่ยหยิบกินกลางบนเวทีเลยโรเซ่เองเนี่ยก็แอบกินไปด้วยนะครับหยิบกันไปเลย คนละจุกคนละก้อนนะครับเป็นการแซวกันว่าลิซ่าเนี่ยเอาโดนัทมาวางไว้บนหัวพี่จีซูเนี่ยน่าจะหิวนะครับโรเซ่เนี่ยไม่ต้องบอกเลย หิวแน่นอนหยิบโดนัทบนหัวลิซ่าเนี่ยไปกินคนละหนึ่งก้อนกันไปก็อิ่มกันไปกลางเวทีเลยนะครับน่ารักมากๆ และก็ยังมีโมเมนต์ที่ลิซ่าเนี่ยขี่หลังโรเซ่ด้วยบลิงก็คือกรี๊ดมากๆโดยเฉพาะแฟนๆที่ชื่นชอบความน่ารักของสองคู่แฝดแห่ง blackpink CHAELISA นั่นเองนะครับบลิงบางคนเนี่ยแซวโรเซ่เลยว่าเหมือนแม่ที่พาลูกน้อยเนี่ยมางานคอนเสิร์ตด้วยกลัวลูกจะไม่เห็นนะครับก็เลยให้ขี่คอหรือว่าให้ขี่หลังดู อันนี้ก็คือน่ารักจริงๆนะครับแถมยังใส่เสื้อสีขาวเหมือนกันอีกด้วย ในตอนนี้คอนเสิร์ตวันแรกที่ HONG KONG เนี่ยจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้แน่นอนเพราะว่า HONG KONG ครั้งนี้เนี่ยมี สาม วันติดกันเลยนะครับยังมีอีก สอง วันมารอดูกันดีกว่าว่าลิซ่าเนี่ยเขาขนชุดใหม่มาเยอะแค่ไหน จะเปลี่ยนชุดใหม่อีกกี่ชุดกันนะครับในคอนเสิร์ต Blackpink Born Pink in Hong Kong สำหรับคลิปนี้ใครชอบลิซ่าชุดใหม่ชุดไหนกันบ้าง หรือว่าใครชอบโมเมนต์อะไรกันบ้างในคอนเสิร์ตวันนี้เนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ คลิปนี้เราแวะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกันพอหอมปากหอมคอไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ